ครับก็ต่อจาก เรื่องของ การใช้แม่เหล็กดูดนะครับ นี้เราเรียนไปทั้งหมดนะครับ ก็คือตั้งแต่เรื่องแรกเลยที่การแยกสารนะครับ ที่เป็นของแข็งออกจากของแข็งมีตั้งแต่การ ร่อน การหยิบออก การฝัด การใช้แม่เหล็กดูดอันนี้คือการแยกสารที่เป็นของแข็งออกจากของแข็งนะ จะใช้วิธีการไหนก็คือขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของมันนะครับ อย่างเช่น ถ้ามีขนาดใหญ่เล็กต่างกัน ก็อาจจะใช้การร่อน ใช้การหยิบออกสีต่างกัน ใช้การหยิบออกนะน้ำหนักต่างกันนะใช้การฝัด นะครับ ทีนี้พอเรื่องของการแยกสารโดยการ กรองก็คือเป็นการแยกของแข็งออกจากของเหลวนะการแยกของแข็งออกจากของเหลวก็ใช้วิธีการกรอง การตกตะกอนการรินออกนะ การกรองก็อาจจะกรองด้วยผ้าขาวบาง กรองด้วยกระดาษกรอง ได้หลายมีวัสดุในการกรองหลายอย่างนะครับ การกรองก็คือ ของแข็ง หรือว่าขนาด ของที่เรามากรองเนี่ยอันในที่ใหญ่มันก็จะติดอยู่ด้านบนวัสดุกรองนะครับ ทีนี้มาเรื่องของการใช้ประโยชน์ จากเรื่องที่เราเรียนรู้มานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการร่อนการกรองการหยิบออกการดูดด้วยแม่เหล็ก การฝัดนะครับ มาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้าง มาดูในเรื่องนี้ ครับการใช้ประโยชน์จากการแยกสารเนื้อผสมใน งานแรกนะครับใน เรื่องแรกนะครับ กิจกรรมที่หนึ่งนะใช้ประโยชน์จากการแยกสารเนื้อผสม อย่างง่ายได้อย่างไรนะจริงๆอ่ะครูคิดว่าทุกคนเนี่ยรู้แล้วก็ใช้ประโยชน์อยู่แล้วนะครับ ในชีวิตประจำวันเช่นไปตักปลาตักปลากัดนะกรองน้ำ มาดื่ม หรือไปทำน้ำมันใสหรือจะเป็นการ แยกของเล่น แยกเสื้อผ้า ก่อนซัก นะแยกเสื้อผ้าก่อนซักแยก ของใช้นะหยิบแยกของใช้การ ทำความสะอาดอะไรต่างๆนะครับ จริงๆมันใช้อยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะแยกสารพวกนี้ แต่เราอาจจะเรียกไม่ถูกว่ามันคือการร่อนหรือเปล่ามันคือการกรองหรือเปล่านะ ทีนี้มาดูในเรื่องนี้นะครับการใช้ประโยชน์จากการแยกสารเนื้อผสมอย่างง่ายได้อย่างไรนะจุดประสงค์การเรียนรู้ก็คือสังเกต แล้วก็อธิบายการแยกสารเนื้อผสมที่นำมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันนั่นเอง นะ วัสดุอุปกรณ์นะเดี๋ยวครูจะมีการทดลองให้เราดูนะครับ การทดลองนี้ก็จะใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างวันนี้ก็จะใช้นะส้มนะครับ เดี๋ยวดูจากการทดลองครับใช้ส้ม ใช้กระชอนนะกระชอนหรือที่กรองน้ำที่ของบ้านเราอะเนาะที่กรองน้ำกะทิของเราก็ได้นะครับ กระชอนนะผ้าขาวบางผ้าขาวบาง มีกระมัง มีแก้วพลาสติกนะแก้วพลาสติกนะครับ เอาไว้ ใส่นะครับหลังจากกรองแล้วเอามาเปรียบเทียบกันนะครับ ถุงมือนะลองรักษาความสะอาดหน่อยใช้ถุงมือเพราะสิ่งที่เราจะทำในวันนี้นะครับก็เห็นอยู่แล้วนะครับก็เมื่อกี้ส้มใช่ไหม วันนี้เราจะแยกส้มนะครับวิธี ทำกิจกรรมก็คือปอกเปลือกส้ม แล้วบีบเอาน้ำส้มออกจากเนื้อส้มแล้วก็สังเกตนะสังเกตว่า ลักษณะของส้ม นะ ที่เราแกะออกมาแล้วนะบีบแล้ว มีอะไรปนอยู่บ้างผสมอยู่บ้างนะครับสังเกตแล้วบันทึกผล 2อภิปรายเกี่ยวกับวิธีการแยกน้ำส้มออกจากสารอื่นๆนะครับแยกน้ำส้มออกจากสารอื่นๆสารอื่นๆในที่นี้ก็อาจจะเป็นเม็ดส้ม เปลือกส้มกากของส้มนะ3แยกน้ำส้มออกจากสารอื่นๆตามวิธีที่เลือกไว้เดี๋ยวเราเลือกนะว่าเลือกใช้วิธีไหน ครับใบงานที่เราจะทำวันนี้ก็คือใบงานที่1หน้า81ถึง83นะหน้า81ถึง83เปิดเตรียมมาได้เลย เอาเดี๋ยวมาดูสาธิตการทำกิจกรรมนะครับ การคั้นน้ำส้มนะครับการคั้นน้ำส้ม เอามาดูวิธีการนะครับ ภาพขึ้นไหมครับ ภาพขึ้นไหม ขึ้นเลยนะ
ขึ้นค่ะ
โอเค
ตอนนี้ครูปัดและครูแอมก็ไปเปลี่ยนชุดมาพร้อมที่จะทำกิจกรรมกันแล้วนะครับ
ค่ะ
สิ่งแรกที่เราจะต้องทำคืออะไรนะครับครูปัด
เลยค่ะนักเรียนปอกส้มใช่ไหมคะ นะคะงั้นเดี๋ยวเรามาปอกส้มก่อน
ตามวิธีทำกิจกรรมเลยปอกส้มก่อน
งั้นเราช่วยกันปอกนะครับครูปัดให้ครูปัดหนึ่งลูกครับ
ค่ะ นะคะนักเรียนก็จะต้องขั้นตอนในการปอกนะคะอันดับแรกคุณต้องใส่ถุงมือใช่ไหมคะนักเรียนต้องใส่ถุงมือให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ทำการปอกส้มนะคะ
ตรงนี้ก็เชื่อว่านักเรียนหลายคนน่าจะเคยปอกเปลือกส้ม
แน่นอนค่ะ
ใช่
ต้องมีการปอกแต่
อันนี้ก็จะปอกยากทำไมครูปัดปอกเร็วจังเลยครับ
ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะของครูปัดนะคะ
เดี๋ยวรอครูแอมก่อนนะครับ ตอนนี้นักเรียนปลายทางก็น่าจะปอกกันเสร็จแล้วนะครับ
ค่ะ
ไข่ที่เตรียมส้มมานะครับก็ถือว่ามีความรับผิดชอบกัน มากเลยทีเดียวนะครับตรงนี้ก็ต้องชื่นชมด้วยครับ
ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะปอกส้มเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
เอาละค่ะขั้นตอนปอกส้มเรียบร้อยแล้วต่อไปขั้นตอนต่อไปทำอะไรคะนักเรียน อะไรนะ บีบส้มนั่นเองนะคะ
ส้มครับ เราก็ต้องใช้ กะละมังนะครับกะละมังตรงนี้ก็ต้องมีความสะอาดด้วยนะครับตรงนี้นะครับนักเรียนเน้นย้ำเรื่องความสะอาดนะครับเพราะว่าน้ำส้มที่เราได้เนี่ยเราอาจจะนำไปดื่มนะครับก็ต้องมีความสะอาดครับเดี๋ยวเราช่วยกันบีบส้มกันครับคุณปัด
ค่ะ ได้ค่ะ
เราไม่ได้ยินนะ ครูคะไม่ได้ยินเสียงค่ะ
กลีบส้มที่เป็น
คนอื่นได้ยินไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไม่ต้องการแล้วก็มีกลีบ
อ่า
ที่ต้องการครับ
ใช่ค่ะเรียบร้อยไปแล้วนะคะ
ถ้าคนอื่นได้ยินก็เป็นที่เธอแล้วแหละวรพิชา
ต่อไปถึงเวลาของครูแอมบ้างแล้วนะคะครูแอมบอ
ครับ
ได้ยินแล้วค่ะ
กว่าเมื่อสักครู่จะใช้ผ้าขาวบางใช่ไหมคะ
ใช่ครับนี่ครับเป็นผ้าขาวบางที่ครูแอมเตรียมมาครับอันนี้ก็ผ่านการทำความสะอาดมาแล้วนะครับ
ค่ะ งั้นลองมือทำกันเลยดีกว่าค่ะครูแอม
ครูแอมก็จะเอาผ้าขาวบางนะครับมาวางไว้
ครูครับไม่ได้ยินอีกแล้วครับ
เหมือนกับครูแอมหรือคล้ายๆครูแอมหรือเปล่า คือการใช้ผ้าขาวบาง
จากนั้นก็อาจจะใช้วิธีการบีบนะครับเพื่อให้ น้ำที่ได้นะครับออกมาจาก ผ้าขาวบางนะครับ
นั่นก็คือการใช้อุปกรณ์ก็คือผ้าขาวบางนั่นเองนะคะก็คือการแยกสารออกมาได้แล้วค่ะก็คือได้น้ำส้มนะคะแล้วก็ส่วนที่เราไม่ต้องการ ที่จะใช้นะคะ ก็คืออะไรคะครูแอมเมล็ดส้มใช่ไหมคะ
ก็จะเป็นพวกเมล็ดส้มแล้วก็เนื้อเยื่อกลีบส้มครับที่เราไม่ต้องการครับ
ค่ะ
และนี่ก็คือ น้ำส้มที่เราได้นะครับ
ค่ะ ปัดขอถอดถุงมือก่อนนะคะคุณแอม
ครับ
เดี๋ยวก็เช่นกันนะคะเน้นความสะอาดนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
ตอนนี้เราก็ได้น้ำส้มนะครับที่เราสามารถนำมาดื่มได้แล้วนั่นเองครับ
นี้นะคะเน้นย้ำนักเรียนก็ต้องดูนะคะทั้งภาชนะของนักเรียนที่เตรียมมาถ้ายังไม่คิดว่าไม่สะอาดดีพอน้ำส้มก็อย่าเพิ่งดื่มนะคะเพื่อสุขภาพของเรานั่นเอง สามารถดื่มน้ำส้มได้ค่ะ
ครับชนแก้วกันหน่อยไหมครับ
ดีค่ะ
ครับพูดใหม่ครับตอนนี้เราก็ได้น้ำส้มมาแล้วนะครับ
ค่ะ
เมื่อกี้ที่ดูนะครับเอาเสียงอาจจะหายไปนะเพราะว่า กูลืมกูไปปิดไมค์ <laughs> ที่ดูจากการทดลองนะครับดูจากการทดลองเมื่อกี้ ก็คือวิธีการก็คือขั้นแรกก็คือปอกเปลือกส้มก่อนเลย นะปอกเปลือกส้ม แล้วก็เอามาบีบ เพื่อเอาน้ำส้มทีนี้พอ เราบีบแล้วนะครับพอเราบีบมันก็จะได้เม็ดส้มได้ กากของส้มนะครับ ออกมานะ บีบแล้วได้กากของส้มได้เม็ดส้มออกมาปนอยู่กับในน้ำส้มนั่นแหละ ทีนี้คุณครู ปัดกับคุณครูเอ็มเขาก็ ใช้การกรองนะครับโดยใช้ วัสดุในการกรองอยู่สองอย่างนะก็คือมี กระชอน นะกระชอน ส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คือใช้ผ้าขาวบางในการกรองครับเพื่อแยก พวกเม็ดส้มพวกกากของส้มออกมานะครับ นี่พอทดลองเสร็จนะครับก็มาดูผลนะอภิปรายผลการทำกิจกรรมนะครับบันทึกผลการทำกิจกรรม นะลักษณะของน้ำส้มที่ได้ รู้ไหมครับอยู่หน้าไหน
ครับ
รู้นะอยู่หน้าไหนนะครับ
รู้ค่ะ
โอเคนะครับไปต่อนะครับลักษณะของน้ำส้มที่ได้นะ ได้ยังไงครับ ได้น้ำส้มเป็นยังไงนะครับที่เราดูไปเมื่อกี้ น้ำส้มเนี่ยเป็นของเหลวสีส้มนะ มีเมล็ดส้มสีขาวอยู่ด้วยนะครับ เม็ดส้มเนี่ยสีขาวใช่ไหม เม็ดส้มสีขาวครับมีเนื้อส้มและเยื่อของกลีบส้มสีขาวผสมอยู่นะตอนเราบีบตอนเราบีบ ตอนเรายังไม่กรองนะครับลักษณะน้ำส้มนะครับ ก็จะได้เป็นของเหลวนะเป็นของเหลวสีส้มนะครับ มีเมล็ดส้มสีขาวนะมีเนื้อส้มและเยื่อของกลีบส้มสีขาวผสมกันอยู่ หลังจากทดลอง ข้อต่อไปนะครับข้อต่อไป
ยังไม่เสร็จทีค่ะ
ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
ยังไม่เสร็จ
เสร็จที่ไหนพิรพัฒน์ เอาเร็ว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  ข้อต่อไปนะครับข้อต่อไป ไปนะข้อต่อไปนะ วิธีการต่างๆที่แยกน้ำส้มออกจากสารอื่นนะ มีดังนี้มีวิธีไหนบ้างเมื่อกี้ กรองด้วยกระชอนอีกวิธีหนึ่ง อีกวิธีหนึ่ง เงียบลอกอย่างเดียวเลย วิธีหนึ่งก็คือกรองด้วยผ้าขาวบางทีนี้เราใช้สองวิธีมารวมกันได้ไหมคิดว่า เอาผ้าขาวบางไปวางบนกระชอนอีกทีนึงแล้วก็คั้นนะ
ได้ครับ
น่าจะได้นะน่าจะได้นะครับกรองด้วยผ้าขาวบางวางบนกระชอนนะครับทีนี้ถ้าใช้วิธีที่สามเนี่ยน่าจะ ได้แบบละเอียดเลยน้ำส้มเนี่ยก็คือไม่ค่อยมีกากอะไรมาปนเลยนะครับเพราะว่ามันกรองหลายชั้นนะ กรองด้วยกระชอน กระชอนเนี่ยรูของกระชอนเนี่ยน่าจะ ใหญ่กว่ารูของผ้าขาวบางฉะนั้น พวกเกล็ดส้มอะไรต่างๆนะน่าจะผ่านไปได้บ้างนะครับ ส่วนกรองด้วยผ้าขาวบางก็น่าจะได้น้ำส้มที่เป็นน้ำส้มบริสุทธิ์มากกว่า นะแต่ถ้าผสมกันทั้งสองวิธีก็น่าจะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ดีนะ ข้อต่อไป วิธีการเลือก วิธีการที่เลือกเพื่อแยกน้ำส้มออกจากสารอื่นๆสำหรับนักเรียนเลือกวิธีไหน เลือกตามใจเราเลยครับ วิธีการที่เลือกเพื่อแยกน้ำส้มออกจากสารอื่นๆคือ นักเรียนใช้วิธีไหนนักเรียนก็เลือกวิธีไหนนักเรียนก็เขียนได้เลยครับ ผลการแยกเป็นยังไง ผลการแยกก็คือได้น้ำส้มนะครับแยกออกจากเม็ดส้ม ผลการแยกก็คือได้น้ำส้ม แยกออกจากเมล็ดส้ม กากของ เยื่อส้ม แยกออกนะครับ แยกน้ำส้ม แยกของเหลวออกจากของแข็งนะ ไอ้สองข้อนี้นะครับนักเรียนต้องเขียนเองนะครับนะ คำถามหลังทำกิจกรรม จากกิจกรรมนี้มีการแยกสารด้วยวิธีใดบ้าง เพราะเหตุใดนะ ก็มีอยู่ อันแรกเลยก็คือมีการวิธีการกรองนะครับ ก็จะได้นะครับน้ำส้มเป็นของเหลว แล้วก็ได้พวกเม็ดส้มเนื้อส้มแล้วก็เยื่อกลีบส้มเนี่ยเป็นของแข็งนะ เสร็จไหมครับ วิธีการกรองนะครับ
เสร็จแล้วค่ะ
ได้น้ำส้มเป็นของเหลว นะ เมล็ด แล้วก็ของแข็งก็คือเมล็ดส้มเนื้อส้มนะและเยื่อกลีบส้มเป็นของแข็ง แยกการกรองนี่ก็แยกของแข็งออกจากของเหลวนะ ไปต่อนะครับ ข้อที่สองจากกิจกรรมนี้สรุปได้ว่าอย่างไร สรุปได้ว่าอย่างไรนะครับ ก็สรุปได้ว่าการแยกน้ำส้มออกจากสารอื่นนี่อาจจะใช้นะอาจจะใช้วิธี หนึ่งการกรองด้วยกระชอน นะหรือการกรองด้วยผ้าขาวบางหรือการใช้ผ้าขาวบางวางบนกระชอนอีกทีนะสรุปได้ว่า เราอาจจะใช้กระชอนนะใช้ผ้าขาวบาง หรือผ้าขาวบางกรองวางบนกระชอนนะ สรุป หมดแล้วนะวันนี้ แค่นี้เอาแค่นี้ อัยการพูดมั้งอัยการเงียบ เงียบเชียบเลย เหมือนอยู่ป่าช้าเลยอัยการ แต่ถ้าบอกนะ
เสร็จแล้วครับ
แล้วนะ เอาคลิปนี้นะบอกก็เหมือนเดิมนะครับขอบคุณครูเอ็มครูปัดนะ ก็เว็บไซต์ DLTV ครับ เอาสำหรับการประโยชน์ของการแยกสารในชั่วโมงนี้นะ เดี๋ยวจบเพียงแค่นี้นะ